รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยโทร 026733888 หรือ www.kasikornassets.com กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับ อย่าลืมนะครับมีคำถามฝากมาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว แล้วก็เรียนเชิญเพิ่มเติมในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้เป็นทางเลือกที่จะฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ ฟังย้อนหลังก็ได้ แล้วก็เป็นช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมดีๆกับเราก็ได้อีกด้วย เรียนเชิญนะครับ คุณผู้ฟังครับ อนาคตที่ขยะพลาสติกในทะเลจะมีชีวิตใหม่ กลายเป็นเสื้อผ้าสวยๆ GC เชื่อว่าด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์โลกสวยย่อมเป็นไปได้จริง จึงได้จับมือกับทางททท.และ EcoArf ริเริ่มโครงการ Upcycling the Oceans Thailand เปลี่ยนขยะพลาสติกในทะเลให้เป็นเสื้อผ้าแฟชั่น และอนาคตที่พลาสติกจะสลายตัวได้ทันใจไม่ทำร้ายโลก GC เชื่อว่าด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์โลกก็ไม่ต้องกังวลเรื่องขยะพลาสติกอีกต่อไป จึงได้พัฒนาแก้วไบโอคัพที่ย่อยสลายได้เองใน 180 วันด้วย ก็ขอแสดงความชื่นชม PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC เอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ จากนี้ไปครับเข้าสู่ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยนะครับบลจ.กสิกรไทยส่งกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศอายุโครงการ 3 เดือน 6 เดือนและ 1 ปี ชูโอกาสรับผลตอบแทนตั้งแต่ 1.6% ต่อปีจนถึง 2.05% ต่อปี เสนอขายระหว่างวันที่ 5 จนถึง 11 มีนาคมนี้ โดยคุณนาวินอินทรสมบัติ Chief Investment Officer รองกรรมการผู้จัดการสายงานจัดการลงทุนต่างประเทศ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัดเปิดเผยว่าระหว่างวันที่ 5 จนถึง 11 มีนาคมนี้บลจ.กสิกรไทยได้เปิดเสนอขายกองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ 3 เดือน BP ประมาณการผลตอบแทน 1.6% ต่อปี และกองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ 6 เดือน GL ประมาณการผลตอบแทน 1.75% ต่อปี และตามด้วยกองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ 1 ปี FY ประมาณการผลตอบแทน 2.05% ต่อปี ทั้ง 3 กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเต็มจำนวน และสำหรับผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่ต้องเสียภาษี ลงทุนขั้นต่ำเพียง 500 บาท สนใจสอบถามเพิ่มเติมขอรายละเอียด และขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่ ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา หรือสอบถาม K-Access Contact Center 026733888 หรือที่ www.kasikornaccess.com ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปดูกรณีศึกษาของ DTAC บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนนะครับ ผมเชิญท่านผู้อำนวยการฝ่ายพันธมิตร บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน คุณพิพัฒน์ ศรีมัธยกุล มาคุยให้เราฟังในประเด็น DTAC รุกธุรกิจสู่แพลตฟอร์มใหม่ และคุณพิพัฒน์ก็พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณพิพัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาและท่านผู้ฟังครับผม
เกิดอะไรขึ้นกับ DTAC จากที่เคยให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นยังไงมายังไงถึงเปิดตัวรถจักรยานไฟฟ้าได้ครับ คุณพิพัฒน์ครับ
ครับต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วธุรกิจเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันก็มีพัฒนาการของมันมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่เมื่อก่อนเรามีแค่โทรอย่างเดียวหลังๆเราก็เริ่มมีอินเทอร์เน็ตมีเล่นนู่นนี่ได้ผมว่าวันนี้คืออีกก้าวหนึ่งทีมงานในบริษัทเราก็มองกันว่าวันนี้น่าจะถึงวันที่เราเริ่มมองไปข้างหน้าต่อแล้วว่าเราจะไปเป็นมากกว่าการเป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์อย่างเดียวได้ยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นที่มาของแนวคิดที่บอกว่าเราจะ go beyond basic connectivity หรือ beyond mobile connectivity นะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วต้องเรียนว่าในปี 2018 เองเนี่ยสิ่งที่เราได้เริ่มไปแล้วคือเราไปเริ่มโปรเจกต์ที่เป็นภาพรวมของ Smart City โดยที่หนึ่งในสิ่งที่เราทำก็คือเรื่องของ Smart Farming นะครับเราเริ่มเอาเรื่องของการเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ตเอาเรื่องของการทำ
ครับ
AI นะครับเรื่องของ Big Data อะไรเนี่ยไปใช้ในการช่วยเหลือเกษตรกรในการจัดการการทำฟาร์มการทำเกษตรกรรมนะครับ
ครับ อืม ครับ
ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นการเอาเรื่องของ connectivity การเชื่อมโยงเรื่องของอะไรเข้าไปช่วยทีนี้เราก็เลยมองต่อว่า
อืม
ในขณะที่ตรงนั้นเริ่มไปแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายส่วนเลยที่เราสามารถเอาเรื่องของ connectivity ไปช่วยพัฒนาชีวิตของประชาชนได้เราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยประกอบกับจังหวะเรื่องของมลภาวะเองอะไรเองนะครับ
อืมอืมอืม
เราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถเริ่มทำได้คือพวกของ smart vehicle ก็คือยานพาหนะที่มีความฉลาด
ครับ
มีการต่อกับอินเทอร์เน็ตมีการต่อกับแอปพลิเคชันเรื่องของแพลตฟอร์ม
อืม
แล้วก็ประกอบกับจังหวะที่เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพันธมิตรชั้นนำของประเทศก็คือ ทาง MVision และก็ทาง Ford Smart ผู้ให้บริการบุญเติม
ครับ ครับ
เราก็เลยเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องมลภาวะเองนะครับเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็บังเอิญว่าช่วงที่เรากำลังเตรียมตัวที่จะเริ่มประชาสัมพันธ์เนี่ยก็เจอเหตุการณ์
ครับ
PM 2.5 พอดีก็จังหวะค่อนข้างเหมาะครับ
อืม ครับ
เราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามาขยับมาสู่เรื่องของ EV เนี่ยมันเป็น solution เป็นทางออกที่ค่อนข้างดีสำหรับการช่วยแก้ปัญหามลภาวะที่ดีมากแล้วก็
ครับ
ประเทศไทยเองเรามีศักยภาพสูงมากในการที่เราจะเป็นผู้นำเรื่องนี้ได้ในตลาด
อืมอืม ครับ
อาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มพูดคุยกันว่าแล้วบทบาทของ DTAC เองเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างเราก็เลยบอกว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นคนที่พัฒนาตัวแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืม
ที่เราสามารถมีผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ EV มีผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการของตู้ชาร์จแบตเตอรี่สำหรับ
ครับ
EV เราเองเป็นคนที่สามารถเชื่อมโยงกับทางผู้ให้บริการเงินกู้เองหรือประกันเองเนี่ยแล้วเรา
ครับ
ขมวดผู้เล่นต่างๆที่เป็นผู้นำในแต่ละส่วนเนี่ยเข้าด้วยกันแล้วเราเป็นคนที่บริหารแพลตฟอร์มนี้เพื่อให้
ครับ ครับ
ลูกค้าที่ใช้งานเนี่ยสามารถได้รับบริการที่สะดวกสบายที่สุดเขาสามารถที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องของการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปัญหามลภาวะ
ครับ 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 เท่าที่ฟังเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจผิดเลยนะคุณพิพัฒน์ผมนึกว่า
ครับ ครับ
DTAC เนี่ยน้องใสขายมือถือไม่ดีหรือเปล่า <laughs> หรือจะเปลี่ยนใจอะไรไม่รู้ไปสั่งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านำเข้ามาขายตกลงผมเข้าใจผิดเลยใช่ไหมคุณพิพัฒน์
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า DTAC เองเราคงไม่ได้กระโดดเข้าไปเป็นคนที่นำเข้ามอเตอร์ไซค์เข้ามาขายนะครับ
ไม่ใช่นะแต่ว่าเป็น
แต่ไม่ใช่ครับ
คนกลางในการบริหารแพลตฟอร์มที่รวบรวมพันธมิตรหลากหลายมาร่วมกันใช่ไหมครับเมื่อครู่เนี่ย
ถูกต้องเลยครับ
คุณพิพัฒน์พูดถึงหลายชื่อนะพูดถึง M-Vision พูดถึง
ถูกต้องเลยครับ ครับ
Force Smart M-Vision เนี่ยเขาที่ผมรู้นะเขาจัดประเภทอีเวนต์และเขาก็น่าจะรู้จักกับผู้นำเข้าจักรยานไฟฟ้าหรือเปล่าคุณพิพัฒน์
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับผม
ใช่ไหม M-Vision อ่ะ
คือด้วยความที่ Envision เองเขาเป็นผู้จัดงาน Thailand Mobile Expo มาค่อนข้างนานเป็น10 ปีละนะครับ
อ่า ครับ
และทีนี้เนี่ยตัวเขาเองก็มี vision ใกล้เคียงกันคือเขาอยากที่จะก้าวข้ามจากแค่โทรศัพท์มือถือไปเรื่องของ Beyond Mobile
อืมอืม
เป็น Mobile Related แปลว่าเขาเองเขาก็เริ่มจัดงานอย่าง EV Expo ขึ้นมานะครับพอเขาเริ่มก้าวไปสู่ตรงนั้นปุ๊บก็เลยกลายว่ามี
ครับ
connection หรือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ EV หลากหลายแบรนด์มากชั้นนำของโลกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
บทบาทของเราตรงนี้เราก็เลยทำงานลักษณะใช้เรื่องของพันธมิตรเนี่ยแหละเข้ามาช่วยก็คือเราหาคนที่
ครับ
เป็นผู้ที่ถนัดในแต่ละเรื่องเนี่ยมาช่วยกันและใช้จุดแข็งของแต่ละคนมากกว่าครับ
DTAC เป็น center ให้ไม่ได้นำรถจักรยานไฟฟ้ามาขายแต่ว่านำเข้ามาผ่านพันธมิตรคือ M-Vision ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
นะครับมีรถไฟฟ้าแล้วก็ต้องมีสถานีชาร์จไฟใช่ไหม ก็เลยไปจับมือกับทาง
ใช่ครับ
Force Smart เจ้าของตู้บุญเติมใช่ไหมคุณพิพัฒน์
ถูกต้องครับซึ่งอย่างที่เรียนครับว่าเราคงไม่ทำเองทุกอย่างในทุกเรื่องเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มีจุดแข็งในทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกพันธมิตรที่เป็นผู้นำในแต่ละด้านเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็จะเป็นตัวที่ทำให้การผลักดันตรงนี้มันเกิดได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพใครที่เก่งเรื่องตู้เนี่ยก็ต้องเป็นบุญเติมแน่นอนเราก็เลยจับมือกันเพื่อที่ทางบุญเติมจะเป็นคนพัฒนาตู้ที่เราบอกว่านอกจากชาร์จจริงๆแล้วมันเป็นโมเดลของการเปลี่ยนแบตเตอรี่แทนครับ
อืม ครับ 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 นอกจากจะชาร์จแล้วยังเป็นจุดในการเปลี่ยนแบตเตอรี่แทนเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดนะเรื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะ
ได้ครับ
ตอนนี้เราไล่พันธมิตรก่อนนะครับมี BM Vision นะครับมี Force Smart เจ้าของตู้บุญเติมคุณพิพัฒน์ยังพูดถึงเงินกู้และประกันด้วยเดี๋ยวนะครับ
ครับผม ได้ครับ ครับผม ใช่ครับ อ่า
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเงินกู้มันไปเกี่ยวอะไรกับประกันครับเนี่ย
อ่า ครับถ้าเกิดเรามองไปที่อุตสาหกรรมมอเตอร์ไซค์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับจะเห็นว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยมีหลากหลายมากนะครับตั้งแต่ลูกค้าที่กำลังซื้อค่อนข้างสูงเขาก็สามารถที่จะซื้อเงินสดได้หรือรูดบัตรเครดิตได้เลย
ครับ อืม
แต่ก็จะมีกลุ่มลูกค้าอีกบางส่วนที่ความพร้อมอาจจะไม่เท่าแต่มีความต้องการใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยในอุตสาหกรรมของมอเตอร์ไซค์ปัจจุบันก็จะมีผู้ให้บริการที่มาช่วยเหลือในเรื่องของเงินกู้เงินผ่อนทั้งหลายนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับอืม
เพื่อที่ลูกค้าสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นจ่ายเดือนหนึ่งไม่กี่พันบาทแต่สามารถมีมอเตอร์ไซค์ไปทำมาหากินได้นะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าในเมื่ออุตสาหกรรมหรือว่าแนวทางปฏิบัติมันมีอยู่แล้วเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็ไม่ต่างกันวันนี้ตัวมอเตอร์ไซค์มันแค่เปลี่ยนรูปแบบจากน้ำมันมาเป็น
ครับ
EV
ครับ
แต่ในความต้องการของลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่กำลังซื้ออาจจะไม่สูงมากเนี่ยเขาก็ยังต้องการเรื่องของเงินกู้เงินผ่อนอยู่ดี
อืม ครับ เจ้ารถจักรยานไฟฟ้าที่มาอยู่ในแพลตฟอร์มเนี้ยมันคันหนึ่งแพงไหมราคามันเริ่มต้นสักเท่าไหร่ครับเนี่ยครับคุณพิพัฒน์
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ EV เนี่ยมันมีจำหน่ายอยู่แล้วเหมือนกันนะครับก็จะเป็นแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์เขาก็นำเข้ามาจำหน่ายกันเองแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
พอสเกลหรือว่าขนาดของการใช้งานของอุตสาหกรรมนี้มันไม่ใหญ่พอเนี่ยราคามันเลยสูง
ครับ ครับ อ่า
ปัจจุบันนี้ก็ร่วมๆแสนหรือจนถึงทะลุไปหลายแสนก็มีสิ่งที่
ครับ
เราลุกขึ้นมาทำแล้วเราคาดหวังจากการร่วมมือกับพันธมิตรครั้งนี้คือเราอยากจะดันราคาตรงนี้ให้เป็นราคาที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายขึ้นใช่ครับ
ครับ มันถูกลง อ๋อ
จริงๆถามว่าราคาระดับไม่กี่หมื่นเนี่ยมีแต่ว่า
อ่า
สิ่งที่เราทำร่วมมือกับพันธมิตรอย่าง Emission ก็คือเราต้องการจะคัดเลือกจริงๆว่ามอเตอร์ไซค์ที่มาร่วมอยู่ในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยควรจะมีคุณภาพที่ค่อนข้างดีพอซ่อมง่ายมีจุดให้บริการเพียงพอการเปลี่ยนอะไหล่ไม่ยุ่งยากและราคาไม่แพง
ครับ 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 อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่เรามองครับน่าอยู่ประมาณที่
ครับ
50,000 เป็นต้นไป
ครับ
นะครับ
50,000จนถึงแสนต้น
ถูกครับก็จะเป็นราคาที่ผมว่าคนทั่วไปเข้าถึงได้ละเพราะว่า
ๆครับ ครับ
ถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์ปัจจุบันก็อยู่ในช่วงราคานี้อยู่แล้วครับผม
เอาละครับพูดให้ชัดไปเลยก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมใช้คำนี้กันแล้วกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยด้านหลังก็คือการบริหารแพลตฟอร์มนี้โดย
ใช่ครับ ใช่ครับ
DTAC นะครับ
ใช่ครับ
จับมือกับพันธมิตรในการไปนำเข้ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเข้ามาร่วมในโครงการนี้ ไปจับมือกับ
ครับผม
Force Smart เพื่อเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมฟังก์ชันให้กับตู้บุญเติมในการจะเป็นจุดชาร์จไฟหรือเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ
ใช่ครับ
ไปจับมือกับสถาบันการเงินไปจับมือกับประกันเพื่อปล่อยสินเชื่อให้ซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วก็พ่วงกับประกันด้วยซึ่งมันอยู่ใน
ครับผม ครับผม
process เดียวกันนะครับ
ครับผม
ทีนี้ขอกลับไปลงลึกนิดนึงเวลาพูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกว่าฉันต้องการเป็นเจ้าของรถทั้งหมดนะครับก็ไม่ว่าอะไรคุณก็กู้แล้วก็ผ่อนไปก็เป็นเจ้าของรถแต่ทีนี้บางคนก็บอกว่าเอ้ยเวลาพูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยคุณต้องแลกตัวรถกับมอเตอร์ด้วยนะผมมันคนนอกวงการไงผมก็ไม่รู้ไงตกลงเนี่ยตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับมอเตอร์เนี่ยมันยังไงครับมันต้องรวมกันหรือมันแยกกันได้เป็นเฉพาะเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องเป็นเจ้าของมอเตอร์ได้ไหมมันยังไงครับคุณพิพัฒน์
ครับ ครับ อ๋อ ผม ขออนุญาตเล่าละเอียดนิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วครับตัวมอเตอร์ไซค์ที่
ครับ
EV ที่เราต้องการจะเริ่มจัดจำหน่ายผ่านกับพันธมิตรเนี่ยครับ
ครับ
คือลูกค้าเนี่ยจะได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของตัวมอเตอร์ไซค์ตัวมอเตอร์
อืม
คือเหมือนซื้อมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเลย
ก็เป็นเจ้าของทั้งหมดเลย
ใช่คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆมอเตอร์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันมันคือตัวมอเตอร์ไซค์แต่ตัวที่คนน่าจะมีคำถามเยอะคือแบตเตอรี่
ครับ อืม
ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่ากลุ่มที่มีกำลังซื้อแล้วก็เป็นผู้ใช้ทั่วไปอาจจะไม่ได้ใช้เยอะแยะไม่ได้ใช้ในการทำงานเนี่ย
ครับ ครับ
เขาต้องการที่จะเป็นเจ้าของทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ
อืม
มอเตอร์ไซค์ที่เขาซื้อไปเนี่ยมีทั้งตัวรถมอเตอร์แบตเตอรี่เนี่ยครบเซต
ครับ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็ข้อเสียเดียวที่มีของแบตเตอรี่คือมันต้องใช้เวลาในการชาร์จ
ใช้เวลาในการชาร์จนานใช่ไหม
ใช่
มันไม่ทันกินถ้ามารอชาร์จนานๆใช่ไหม
ใช่ครับซึ่งถ้าผมเป็นคนซื้อเองเนี่ยผมรอได้เพราะว่าผมอาจจะชาร์จค้างคืนแล้ววันพรุ่งนี้ผมก็ใช้
ครับ อืม ครับ
แต่จะมีกลุ่มอย่างเช่นคนที่เป็นคนส่งของเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายที่เขาอาจจะมีความจำเป็นในการที่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เราเลยร่วมมือกับบุญเติมในการตั้งจุด
ครับ อืม ครับ ครับ
เปลี่ยนแบตเตอรี่ เขาสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่จุดเรียกว่า swap station หรือจุดเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยแล้วก็ใช้ตัวแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือเนี่ยเพื่อใช้ตู้เนี่ยครับเขาสามารถเอาแบตเตอรี่ตัวที่แบตหมดแล้วเนี่ยใส่เข้าไปในตู้แล้วหยิบตัวใหม่ที่ชาร์จเต็มแล้วเนี่ยใส่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ออกขี่ต่อได้เลย
ครับ อืม ครับ มันคือแบตเตอรี่หมุนเวียน
หมุนเวียนใช่ครับใช้คำนี้น่าจะดีกว่าครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งของ sharing economy ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมนี่อีกคำหนึ่งแล้วนะใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
ก็ขี่มอไซค์มาปุ๊บที่จุดของบุญเติมที่กำหนดไว้แล้วก็ถอดแบตเตอรี่เราลงทะเบียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็หยิบแบตเตอรี่ก้อนใหม่มาเอาแบตเตอรี่ก้อนเก่าไปเก็บไว้ตรงนั้นเอาแบตเตอรี่ก้อนใหม่มาใส่รถเราแล้วก็ขี่ไปทำงานต่อได้เลยโดยไม่ต้องเสียเวลาชาร์จโอเค
ใช่ครับ ถูกครับ เพราะฉะนั้นจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งแน่นอนที่เขาจะมีความรู้สึกต้องการว่านี่คือวิธีการที่เขาต้องการใช้งานนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังสรุปรายละเอียดเล็กน้อยก็คือว่ากลุ่มนี้จริงๆแล้วเขาจำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบตเตอรี่หรือเปล่า
ครับ อ่า ครับ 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 อืมอืม
หรือจริงๆเขาไม่ต้องการเลยตราบใดที่เขามีแพ็กเกจหรือว่า
ครับ ครับ
มีสิทธิ์ในการที่จะเปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่แบบนี้ได้เนี่ยผมว่าเขาก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ
ครับ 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 เอาละครับคุณพิพัฒน์ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าที่ผมคิดเนี่ยผมคิดผิดไหมหรือผมมองอะไรผิดไหมผมมองว่า
นะครับ ครับ
DTAC เนี่ยที่กำลังจะทำเนี่ยมันใหญ่และมันกว้างกว่าเพียงแค่ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเท่านั้นแต่นี่คือโปรเจกต์นำร่องเท่านั้นเองหรือเปล่าคุณพิพัฒน์ใช่ไหม
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ค่อนข้างถูกสิ่งที่เราพยายามทำเรื่องของแพลตฟอร์มตัวนี้ครับ
ครับ
มันคือการที่เอาเรื่องของ connectivity เนี่ยเข้าไปใส่ในการใช้งานสิ่งของหรือว่าเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันรูปแบบอื่นๆใน
มันคือ Internet of Things โดยผ่านเครือข่ายต่างๆของ DTAC ใช่ไหม
ผมขอเรียกมันเป็นก้าวแรกก้าวหนึ่งในการที่จะไปสู่
ครับ
IoT เต็มรูปแบบละกันครับน่าจะเป็นคำที่ค่อนข้างตรงก็คือว่า
ครับ
นี่เป็นหนึ่งใน use case หรือการใช้งาน connectivity ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของผู้บริโภคอยู่แล้วและแน่นอนว่าเดี๋ยวมันคงก้าวไปสู่
ครับ
use case หรือการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามอื่นๆต่อในอนาคตครับ
ครับ อาจจะเป็นรถไฟฟ้าทีวีตู้เย็นเครื่องฟอกอากาศหรืออาจจะเป็น
ซึ่งทุกอย่างเหล่านี้เป็นไปได้หมดเลย
ธุรกิจปล่อยสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ก็ได้ใช่ไหมคุณพิพัฒน์
ถ้าเป็นธุรกิจปล่อยสินเชื่อผมคิดว่าในอนาคตอันไกลอาจจะเป็นไปได้แต่ในระยะใกล้ผมคิดว่าอาจจะเป็นการทำงานร่วมมือกับพันธมิตรหรืออะไรก็แล้วแต่มากกว่านะครับแต่อันนั้นเนี่ย
อ่า ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวคงมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนึงครับ
เอาเบื้องต้นอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าใกล้ๆตัวก่อนใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งของเนี่ยเป็นสิ่งที่คนคุ้นเคยอยู่แล้วและมีความต้องการใช้งานอยู่แล้วครับผม
ครับ ครับ ครับเอาละครับอยากให้
ครับ
บอกเราหน่อยว่าสิ่งที่เราจะเห็นจาก DTAC ในปีนี้ในเรื่องกลยุทธ์แล้วก็ทิศทางการพัฒนาในรูปแบบที่เป็นแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นนำร่องโดยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยในปีนี้เราจะได้เห็นอะไรอีกบ้างเท่าที่พอเปิดเผยได้ใน1นาทีสุดท้ายนี้ครับ
ครับผมคิดว่าเรื่องของ Smart Farming หรือเกษตรกรรมเนี่ยเราไปละ
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราเริ่มคือเรื่องของมอเตอร์ไซค์ EV นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของ use case หรือการใช้งานกับเครื่องใช้อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวคงมีตามมาในอนาคตแต่
อืม
สำหรับในมุมมองของผมเองนะครับผมคิดว่าเราอยากให้ความสำคัญในการที่ปั้นแล้วก็สร้างประสบการณ์การใช้งานที่มันดีที่สุดก่อนเพราะฉะนั้น
อืม
เราคงไม่กระโดดเข้าไปสู่หลายๆอย่างพร้อมๆกันแล้วทำได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้เรามี
ครับ
2-3 โปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่เนี่ยเราคงให้ความสำคัญในการเรียนรู้ประสบการณ์การใช้งานของลูกค้าว่าทำยังไงลูกค้าถึงจะได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดเสร็จแล้วเอาสิ่งที่เรียนรู้ตรงนั้นได้เนี่ยมาประยุกต์ใช้ต่อในอนาคตครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวคงได้อัปเดตกันเป็นระยะระยะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับคุณพิพัฒน์ครับ
ยินดีมากครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับคุณพิพัฒน์ศรีมัธยกุลนะครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายพันธมิตรบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือ DTAC นะครับในประเด็น DTAC รุกธุรกิจสู่แพลตฟอร์มใหม่นะครับโดยเริ่มต้นด้วยบริการรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับนี่คือมิติใหม่ของ DTAC มีมาฝากกันในช่วงนี้แหละครับ ที่อยู่อาศัยโครงการล่าสุดจากทางศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับ ศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทชลบุรี เตรียมจัดงาน Grand Opening มอบส่วนลดพิเศษพร้อมของแถมอีกเพียบ ระหว่างวันที่ 9 จนถึง 10 มีนาคมนี้ บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน เตรียมจัดงาน Grand Opening ศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทชลบุรี โครงการคอนโดมิเนียมแห่งเดียว ใจกลางชลบุรี ริมถนนสุขุมวิทบนทำเลศักยภาพใจกลางเมือง เดินทางสะดวก เชื่อมต่อถนนมอเตอร์เวย์ใกล้สถานที่สำคัญ และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย พร้อมสัมผัสความสุขด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เปิดให้คุณเลือกสรรทุกความพึงพอใจ กับห้องพักอาศัยบนพื้นที่ใช้สอย 28.5 จนถึง 42 ตารางเมตร ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 1.39 ล้านบาท พิเศษจองในงานรับฟรี iPhone XR 64 กิก มูลค่า 29,900 บาท หรือเลือกรับส่วนลดพิเศษสูงสุด 20,000 บาท พร้อมของแถมอีกเพียบ สนใจเลือกห้องชุดในทำเลและมุมมองที่คุณพึงพอใจ ในวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคมนี้ ณ สำนักงานขายโครงการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 1720 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.supalai.com และ Facebook ศุภาลัยโซซ i ตี้ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสง เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้ผมยุทธนาลาไปก่อนแล้วจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย โทร 026733888 หรือ www.kasikornassets.com รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน